โอเค วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเกม Resident Evil สี่ Remake กันนะครับ Resident Evil สี่ Remake บนเครื่อง Steam Deck และบน โอ เอส Steam Deck นะครับ คือผมเล่นมาสักพักหนึ่งแล้ว ผมก็คงพออธิบายพวกคุณได้แหละว่ามันจะประมาณไหนนะครับ ฉะนั้นก่อนที่เราจะมาเริ่มคุยกันบ่นหรือเมาท์มอยกันเนี่ย ผมก็อยากจะบอกว่าสำหรับคนที่ไม่อยากจะฟังผมบ่นหรือไม่ชอบเสียงผม หรือจะอะไรก็ตามแต่อยากรู้ว่า Steam Deck เนี่ยเล่น Resident Evil สี่ ได้ดีไหม ตอบตรงนี้เลย เล่นได้ดีมากครับ เล่นได้ดีจริงๆ แล้วก็ไม่ใช่ Resident Evil สี่ Remake อย่างเดียว Village เจ็ด สาม สอง ก็เล่นได้ดีทั้งหมด ฉะนั้นคุณสามารถวิ่งไปซื้อเครื่อง Steam Deck มาเล่นบน โอ เอส Steam Deck ได้เลยนะครับ อย่าซีเรียส โอเค สำหรับคนที่รู้สึกเสี้ยนและอยากซื้อเกมก่อนที่จะมาฟังผม <laughs> บ่นให้ฟังนะครับ คุณสามารถไปซื้อเกม Resident Evil ภาค สี่ Remake ในราคาที่ไม่แพงมากได้ที่ ซี ดี Key นะ ซี ดี คี ดอท คอม รู้สึกว่าราคาของเวอร์ชัน Standard จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย แล้วก็เวอร์ชัน Deluxe จะอยู่ที่ พัน พันแปด พันเก้าร้อย ประมาณแถวๆนี้นะครับ ลองไปซื้อดูได้ เพราะว่ามันถูกกว่าฝั่งของเวอร์ชันของ Steam เนี่ยพอสมควรเลยเนาะ ซื้อที่ ซี ดี Key นี่ได้โค้ดไป redeem นะ โค้ดไป redeem ใน Steam เนาะ ไม่ได้แบบตัวเกมไม่ได้เด้งเข้าตัว Steam เลยนะครับ ก่อนเราจะมาเข้าสู่ในส่วนของตัวเกมกันเนี่ย เราก็ต้องมาดูความต้องการขั้นต่ำของ Resident Evil สี่ Remake ก่อนว่า เอ่อ ตัวมันน่ะขั้นต่ำอะต้องการสเปคเครื่องยังไงบ้าง โอเค ถ้าผมมองดูครั้งแรกเนี่ย ผมพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยนะว่า Steam Deck เนี่ยผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำที่สุด อันเนี้ยชัวร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันถึงสามารถเล่นได้ค่อนข้างจะดี ซึ่งผมก็เซอร์ไพรส์นะ แล้วที่เซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าเลยก็คือมันอ่ะดันไปใช้ความต้องการเดียวกับ Resident Evil Village อ่ะ ซึ่งมันก็แปลว่าอะไร มันก็แปลว่า Resident Evil Village กับ Resident Evil สี่ มันน่าจะความลื่นน่าจะใกล้เคียงกัน เออ แต่จริงๆมันก็ไม่ได้ใกล้เคียงกันนะ ผมก็มีความรู้สึกว่า Resident Evil สี่ อาจจะกระตุกกว่าในระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้แย่อะไรนะ ถ้าเทียบกับ Village แต่ Village เนี่ยเล่นบน Steam Deck เนี่ย ผมพูดได้บอกตรงคำเลยว่า ผมแม่งลื่น ลื่นได้ใจมากนะครับ อ่ะ โอเค เราก็มาเช็ครายละเอียดกัน อ่ะ ความต้องการขั้นต่ำเนี่ย เขาต้องการ ซี พี ยู แค่ประมาณ Ryzen สามพันสองร้อย หรือ Core ไอ ห้า เจ็ดพันห้าร้อย พูดได้เลย ซี พี ยู Steam Deck เร็วกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน แรม แปด จี บี เรา สิบหก เรามากกว่าเท่าตัวหนึ่ง วิดีโอการ์ดต้องการการ์ดจอขั้นต่ำคือ อาร์ เอ็กซ์ ห้าหกศูนย์ หรือ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti Nvidia ที่มีแรมติดตัว สี่ จี บี เราก็ผ่านนะครับ เพราะเรามีการ์ดจอที่มีประสิทธิภาพที่เทียบเคียงกับตัวของ อาร์ หกสิบ และ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti เนาะ อ่า แล้วก็ต้องการใช้ Windows หก Windows สิบ หกสิบสี่ บิต อันนี้มันของตาย มันไม่ใช่ประเด็นอยู่แล้ว เพราะเราใช้ Steam โอ เอส อืม อ่ะ เราจะมาคุยกันเรื่องในส่วนของ performance บ้างนะครับ เราก็เริ่มต้นจากในส่วนของที่เราคุยกันเมื่อกี้ว่า อ่า เกม Resident Evil สี่ กับ Resident Evil Village เนี่ย มันกินสเปคขั้นต่ำเท่าเทียมกัน ในตัวส่วนของกระดาษนะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย ผมลองเล่นดูแล้ว ก็รู้สึกเลยว่าแตกต่างกันพอสมควรนะ ผมมีความรู้สึกว่า Resident Evil สี่ กินสเปคมากกว่าในส่วนของ Resident Evil Village นิดนึง และผมก็ไม่รู้คิดไปเองวะนะ ว่าภาพของ Resident Evil Village เนี่ย ผมรู้สึกว่าสวยกว่าภาคสี่ แต่อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับตาคนเนอะ ผมอาจจะแบบมองในอีกรูปแบบหนึ่งที่ไม่เหมือนกับคุณก็ได้นะครับ ในส่วนของการปรับค่ากราฟิกนะครับ ถ้าคุณปรับทุกอย่างใน Resident Evil สี่ เนี่ย เอาไว้ low ที่สุด ผมก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคนที่ซื้อเกมนี้มาด้วยนะครับว่า Steam Deck ของคุณสามารถควบคุมเฟรมให้อยู่ในระดับประมาณที่ หกสิบ เฟรมได้เกือบจะตลอดเวลา ในเกือบๆทุกที่นะครับ ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์มากสำหรับผมเลยนะ ว่าแบบ เออ โอเค เกมแม่งปีนี้ยังออกมาแล้วก็ยัง Steam Deck ก็ยังสามารถที่จะพอที่จะควบคุมเฟรมให้อยู่ที่ระดับ หกสิบ เฟรมได้นะครับ และถ้าเกิดผมปรับ mid ขึ้นไปหน่อยนึงเนี่ย มันก็จะควบคุมเฟรมประมาณอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ถึง ห้าสิบ เฟรมได้อยู่อย่างไม่ค่อยเป็นประเด็นเท่าไหร่ ในส่วนของการปรับ mid เนี่ย ผมก็แนะนำให้คุณน่ะไปปรับลดเฟรมในตัวของ Steam ที่เป็นการตั้งค่าเนี่ย ให้อยู่ที่ สี่สิบ เฟรมด้วย ภาพจะ smooth มาก ภาพจะลื่นมาก ซึ่งผมจะมองว่าคุณจะเล่นเกมได้ค่อนข้างจะมีความสุขในระดับที่ดีเลยนะครับ โอเค แต่ผมเซอร์ไพรส์ที่สุดเลยก็คือ เฮ้ย มันปรับ High แล้วเฟรมไม่ต่ำกว่า สามสิบ เฟรมได้ ผมก็ลองปรับมาเล่นดูแล้ว เฮ้ย มันได้จริงๆว่ะ แม่งปรับ High ปุ๊บ แม่งเล่นได้เว้ย เฟรมแม่งก็วิ่งอยู่ประมาณ สี่สิบ สามสิบห้า เฮ้ย แม่งเจ๋งว่ะ เฮ้ย เซอร์ไพรส์เว้ย เฮ้ย Steam Deck แม่งทำได้เว้ย เออ ใช่ครับ ทำได้ไปแป๊บหนึ่ง แล้วก็เครื่องค้าง ประมาณนั้น ฉะนั้นผมก็เลยแนะนำว่าไปเล่นใน Low แล้วควบคุมเฟรมให้ได้ หกสิบ เฟรม ผมว่าจะดูมีความสุขมากกว่านะครับ ในส่วนของการกินแบตเตอรี่นะครับ ถ้าเราเล่นเกม Resident Evil สี่ โดยไม่เสียบที่ชาร์จเลยเนี่ย เล่นในระดับ Low ปรับที่ หกสิบ เฟรม โดยเฉลี่ยแล้ว เกมจะกินแบตเตอรี่ในช่วงประมาณที่นาทีละเปอร์เซ็นต์ นั่นก็หมายความว่าคุณมีโอกาสเล่นเกมนี้ตอนที่คุณไม่ได้เสียบปลั๊ก ก็อยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งร้อย นาทีเท่านั้นเอง หรือก็อาจจะต่ำกว่านี้ เพราะจริงๆอ่ะผมเล่นได้อ่ะ จริงๆก็แค่ประมาณชั่วโมงครึ่งเอง แบตก็หมดเกลี้ยงแล้ว ฉะนั้นเนี่ยก็ตามนั้นแหละครับ จุดอ่อนจุดด้อยของ Steam Deck ก็คือมันกินแบตชิบหายไววอดเลย ก็ต้องซื้อ power bank สำรอง เอาไปสำหรับตอนเล่นเกมด้วยแล้วกันนะ ไม่งั้นน่ะ อด โอเค ถึงตอนท้ายแล้ว สรุปกันง่ายๆเลยว่า เราสมควรจะซื้อ Resident Evil สี่ เพื่อเล่น Steam Deck ไหม หรือเราอยากซื้อ Steam Deck เพื่อเล่น Resident Evil สี่ ไหม สั้นๆ ง่ายๆ ซื้อมาเถอะครับ ทั้งตัวเครื่องทั้งตัวเกม มันเล่นได้ดี มันเล่นได้ work อย่างน้อยที่สุดมันก็ได้ หกสิบ เฟรมบน Low ได้ แล้วมันก็พอเล่นประมาณ ห้าสิบสี่สิบ เฟรมบน Mid ได้นะครับ แล้วคุณก็สามารถเล่นได้ทุกที่ ปัญหาไม่ค่อยมี ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเล่นบน พี ซี บน Steam Deck คุณเล่นได้เหมือนกันทั้งหมด โอเคครับ แล้วเจอกันอีกทีเมื่อผมคิดอะไรออกนะครับ